The boat! Ah, fuck! Damn!
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซฟนะครับ กับเกม Far Cry 3 นะครับ วันนี้เราจะมา cast ให้ดูกัน นะ เดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อย ก็ขอ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะ น้องเอกนะ คนงาม New Game ครับ เซฟที่ 2แล้วกัน นะครับ ไม่เล่น เซิร์ฟเวอร์สิครับ แหม เราระดับไหนแล้ว <coughs> นะ บรรยากาศนี่ฝนซา เย็น แถมเป็นหวัดนะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เสร็จยังอะโหลดอะฮะ เสร็จยังอะ เสร็จยัง ยังไม่เสร็จให้กูอีก มาแล้ว In another moment down went Alice after
To my brother Riley for getting his pilot's license. Riley! Who the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
Oliver Daisy Kate ตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็พวกนี้มาเที่ยวกันนะครับ ในเกาะ แถวๆเนี้ย แล้วก็ประสบปัญหา นะครับ
Did he fucking pass out?
Jason นะ ตัวเอกของเรื่องนี้ก็ Jason นะครับ เนี่ยสนุกสนานชูนิ้วกลางให้กูด้วย อย่านะมึง ด่ากูอีก you crazy J
You think you're crazy, huh?
เขาคิดว่าเขาบ้างั้นเหรอ
Jumping out of airplane.
กระโดดออกมาจากเครื่องบิน บินเหมือนนก บ้าเอ้ย บ้า นี่มันบ้า
I like this phone.
ฉันชอบโทรศัพท์นี่นะ มันเป็นโทรศัพท์ที่ดี เอาละ ดูดิว่ามีอะไรนี่ แกรนและ Jason จากแคลิฟอร์เนียเหรอ หืม หืม ดี ฉันหวังว่าพ่อและแม่ของเธอเนี่ย จริงๆอะรักเธอมาก เพราะเธอเนี่ยเป็นคนผิวขาว <laughs> อ้าวไปไม่ทัน เขาพูดว่าไงนะ ช่างมันฮะ ไม่ทันฮะ หุบปากมึงลง โอเค คำหยาบอะเซนเซอร์ มองดูที่กูนี่ มองมาที่ตากู เฮ้ยคุยโทษนะ เธอมันกะลี เงียบปากลง หรือมึงจะตาย อะไร Jason Jason มันคืออะไร มึงขำอะไรฮะ มันไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาบนขี่สกี อ่ะ ไม่ทันเงี้ย คุณมึงสัมผัสพื้นดิน นี่อะไรเนี่ยกำขี้หมาเล่นเหรอ ขี้หมาป่นด้วยนี่ มันโอเค ฉันชิลนะ รีแลกซ์ด้วย เพราะเธอเนี่ย หมอยกำหมอย วาส หยุดขู่ตัวประกันได้แล้ว ฉันอยากให้นายมาอยู่ดูแลทางนี้หน่อย ฉันหวังว่าพวกนายจะ entertain นะ bye ฉันขอเวลานอกหน่อย ไปแล้ว วาสลีน นี่ เป็นไง ทำไรอ่ะ ง้อ เฮ้ย มันไม่เห็นเฮ้ย motherfucker มันไม่เห็นนะ เนียนเหลือเกิน มึงเจ็บไหม ฉันคิดว่าไม่นะ เราจะไปหาคนอื่นกัน ยังไงอ่ะ ฉันจะทำมัน เดี๋ยว เรียกการ์ดมา ทำไปโดนมัดนะครับ
Hey, over here!
เฮ้ย ทางนี้ คุยอะไร มึงเงียบปากได้ไหม อี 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 จุกสิมึง บ้า
Holy fuck, he's dead.
ไม่นะ เขาตาย
Is what they teach you in the army.
ฉันทำอย่างนี้ได้เพราะฉันถูกฝึกมาตอนเป็นทหารนะ ตามฉันมา ได้เลยครับพี่ชาย พี่ชาย ได้เลยครับพี่ชาย มาได้เล่นสักที กด C clutch follow Gan avoid getting caught ให้ตามแกนไปนะ
Jay, you okay?
เย่เย่เย่ฉันโอเค ไอแดงฮะ ไอแดง ก้มให้ต่ำ ไปเร็ว reduce noise and visibility ให้ใช้เสียงน้อยที่สุด มึงก็เดินรอๆกูหน่อยสิวะ เฮ้ยลืมไปลืมใช้เสียง ใช้เสียง หมู ตูดหมู อุ้ย
Crouch down.
อะไรฮะ ESC อะไร อ๋อ ถ้ามีคนเห็นเรามันจะขึ้นนะแบบเมื่อกี้ หมา สวัสดี หุบปาก มาเร็ว
Stay quiet.
เบาๆ ทำไมหมูเรืองแสงอะ นะ นี่มันของของเรานี่หว่า ที่วัสลีนเอามา
Grab our stuff and the map. Pick up that phone too.
มันบอกให้เก็บของที่จำเป็นแล้วก็แผนที่ คนนี้ใครอะ ซิตราไหม เดี๋ยวก็จะดูเองไงซิตราเป็นใคร ไอแดง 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 รอก่อน
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
อ๋อ ให้ปาหินไปตรงนู้นล่ะ กดทีนะฮะ เป็นการปาหิน
Hi.
ซ่อน ซ่อน โอเค มันใช้ได้ มันได้ผล ไป ปีนเข้าไป อุ้ย เฮ้ ไม่เสียดายเลย พี่ชายที่เรียนมาจากกองทัพแม่ โอ้พระเจ้า ฉันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยแกรน เจ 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 มองมาที่ฉัน
I can't find Lisa.
ฉันไม่สามารถหาลิซ่าและแลลี่และคนอื่นได้ โดยที่ไม่มีนายนะ
Pull it together.
เราจะทำมันด้วยกัน โอเค โอเค ฉันขอโทษ ไปต่อ นั่นไงวัสลีน เร็วสิ อุ้ย แม่งโหดมากฮะ มันบ้าฮะวัสลีน มันไม่เชื่อคนบ้าเนี่ยมันเหมือนเสียสติไปแล้วอะ เร็วเข้ามาหลบในพวก ต้นไม้พวกนี้ไง มันเป็นต้นกัญชาหรือเปล่าใช่เปล่าไม่รู้เว้ย
We have to get past him. Throw a rock there.
โทร็อกโอเวอร์เดย์ปาหินทางนู้น เยี่ยม อีกลูกหนึ่ง
All right.
โอเค แฮชชิล เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มึงก็รอกูหน่อยสิแม่ ไอ้เวน โหเป็นกองทัพเลยฮะ มันเป็นไปไม่ได้หรอที่จะเดินผ่านอย่างนี้โดยที่ไม่มีใครเห็นนะ แต่มันเป็นไปแล้วไอ้ อุ้ยโหดร้ายไอ้แดง พี่ชายหนูกลัว จะเช้าแล้วเหรอวะ cutscene ครับ checkpoint
Where are we?
เราอยู่ที่ไหนอะ
I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
เอ้าพี่ชายไอเลวไอวาด ไอเลว spacebar
No! Stay with me, Grant! Please, don't die.
อย่าตายนะแกรนอย่าตาย อย่าตาย ไอ้เหี้ยนั่นก็บ่นใหญ่เลยฮะวัด ฉันชอบนะแต่ฉันไม่ไว้ใจนั้น ฉันจะให้นาย30 วิ วิ่งไปในป่า รออะไรล่ะ ฉันบอกว่าให้นายวิ่งไปเหมือนไก่ไง Run Forrest Run วิ่งฮะ มันเปิดโอกาสผมแล้วฟังผมโจโจแล้ว แหม Run Forrest Run นี่เป็นคำจากหนังเนี่ยหนังเรื่อง Forrest Gump ไปค้นหาดูได้นะสนุก มึงจะยิงหาพี่มึงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหกเขมรฮะ นี่กูมองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ขาหักดับ checkpoint วิ่งต่อฮะ โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก ละออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมชาโล ฉันจะออกไปจากที่นี่ นก โดด เสือเหรอเสือหรือหมีวะเสียงเหมือนหมีเลย เฮ้ย นั่นไงพลัดตกลงมาจนได้ เป็นไรฮะมีเถาวัลย์นะ คลามมึงไม่ปีนล่ะ เอ้าไอ้เหี้ย อ๋อปีนแล้ว ยิง กวาง เราจะไปหาไลลี่และคนอื่น ได้โปรดเถอะพวกเขายังมีชีวิตรอดแน่ขอให้พวกเขายังมีชีวิตรอด เตือน spacebar รัวๆไอ้แว่นไอ้แดง ฉันเจอเขาไม่มีทางอะ เจมึงฆ่าเขามึงยังทำเป็นขอโทษเขาอีกนะนี่ ไม่ใช่ขอโทษเลยฮะแบบเสียใจฮะไม่ เป็นคนดี ฆ่าคนไม่เป็น ดีไม่ห่างเหินจริงๆโอ้โห ไล่กูคนเดียวขนาดนี้ได้เหรอ อุ้ย เอ้ยปุ๊บ ไม่ Ubisoft ภูมิใจเสนอ Ubisoft Montreal Production มือเกย์ที่ไหนเนี่ยมีลายยันด้วย ร้องไห้ไกลๆ3ตบมือสิรออะไร นะ ป่าพูดถึงนักรบ
Path leads to
ทางเดิน
the jungle.
ไอสัตว์อ่านไม่ทัน ตามทางเดินนั้นไป และนายจะเจอคำตอบ ตัวอะไร ผี ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
What the hell?
อะไรวะเนี่ย ไอเขาแพะ
You are
เก๋ คุณเพิ่งตื่น
not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau. It is
กล้าหาญมาก
to swim a storm, but to some
ที่ว่ายน้ำกลางพายุ
on a beach with pirates is
ฉันเจอนายบนชายหาดกับพวกโจรสลัด
You have the right to take my life.
นายทำถูกแล้ว
But no,
ที่จะทำร้ายฉันประมาณนั้นแหละครับ ขำเหี้ยอะไร ฉันชื่อเดนิส Jason นี่ไม่ใช่เดนิสแล้ว นี่เขาเป็นพิษ บันเกา ลาบาลาบา
Laba,
ภาษาเหี้ยเลย
the heron, the shark, and the spider.
หง ใช่ปะใช่
I know who you are, Jason.
หงปะ
You
เอ้ย นกกระเรียง ฉลามแล้วก็
Tao.
แมงมุม ฉันรู้ว่าคุณเป็นใคร Jason นายอ่ะมันนักรบ เนี่ยมึงเสือกอะไรเรื่องกูเนี่ย
Listen,
ฟังนะ
my older brother has been killed. I need to find my younger brother.
พี่ชายฉันเนี่ยโดนฆ่า
Come with me.
มากับฉันสิ
So you'll help.
คุณจะช่วยฉันเหรอ
You can only help yourself.
ตอนนี้นายต้องช่วยตัวเองก่อน
I'm going to.
แต่ฉันจะทำให้นายเป็นอิสระ แหน่เสียงเปิดประตู ฉันมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันเจอนายบนชายหาด ยินดีต้อนรับสู่อามานากิวิลเลจ
It is something, isn't it? Huh?
มันเป็นบางอย่างนะ ไม่ใช่
Salamat Tengahari.
ฉันมี Jason บอดี้มาด้วย
The man who escaped
เขารอดชีวิตจากวาสแคมป์
It's not a escape. It's a sign that the battle has turned.
นายรอดเป็นสัญญาณว่าการต่อสู้เนี่ยกำลังจะมาถึง
These are your people?
The island calls to the
เกาะนี้ต้องการความแข็งแกร่ง
call to me.
มันร้องเรียก ฉัน
The island dwellers, the Rakyat.
เดอะลักญาติ
And I became a member of the tribe.
ลักญาตินี่น่าจะเป็นชื่อเรียกของเผ่านะ
They are something, aren't they?
สวย
Beautiful.
Most definitely.
แต่แตกต่าง
I could have any one I choose.
ฉันเลือกไว้แล้วคนหนึ่งอะ
But my will is set on one woman.
และคนเดียวที่จะเป็นผู้หญิงของฉัน
Yeah.
นี่
Cash for weapons.
เงินสำหรับอาวุธ
You want to save your brother, right?
นายต้องการที่จะ
I've never shot
save พี่ชายนายไม่ใช่เหรอ
What did they say in America?
ในอเมริกาพูดว่าไงนะ
It is
มันเป็นครั้งแรกสำหรับทุกอย่าง
everything.
ไม่สิ มันเป็นการเริ่มต้นสำหรับทุกอย่าง เออ ใช่ใช่ ก็อาจจะมีเรียบเรียงประโยคผิดไปบ้างนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะเก่งถึงขนาดนั้นนะครับ แปลผิดอะไรยังไงก็อภัยด้วยนะครับ 1911 โทรหาตำรวจเลย ได้ปืนมาแล้ว กูสนุกแล้ว
Those radio towers online. If you don't, I
Follow me.
ตามฉันมาเพื่อน
from the remote villages. And trust me, they got
Yeah. Power comes from the jungle.
พลังมาจากป่า มาจากเกาะ
You must learn the
นายต้องเรียนรู้
know where to stand at all times. Vaas uses the towers to
วาสใช้ tower
map the island and to locate his men.
เป็นเหมือนแผนที่สำหรับเกาะนี้
Access.
เพื่อจะได้ รู้สถาน
Our people have no use for devices such as these.
ที่ คนของเขา
But you will learn valuable information from them.
ใช่
The scramblers are at the tower. Each tower covers a limited area.
แต่มันมี area จำกัดนะ
Climb them up.
เหมือนกับว่า ถ้าเราไปเปิดเสานั้นมันก็จะมี area จำกัดนะครับ แบบได้ไม่เกิน 1,365 หลาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ แบบเหมือนเฉพาะที่เป็นแค่เขตอะประมาณนั้นนะ ง่ายๆ เงิน 36 บาท รูทฮะ รูท Why you gonna be so rude Put you know me man too frame rate วิ่งที่ 19 นะ เทนนิสให้กูไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะจบ part นี้ด้วยการเปิดเสาเสร็จนะครับ เงินเยอะเหลือเกิน วิ่ง มันไกลจังวะ
That must be the radio tower.
นั่นไง Radio Tower มันแปลว่าเป็นเสาสัญญาณนะครับ งู งู ยิงไม่ ยิงงู ฟันทิ้งอีก นะอ้าว ลืมไป ติดกด F กด E เพื่อรูทนะครับ เช้าละ frame rate ตกเลยฮะ เหมือนเป็นการเปิด map อะครับ แบบ การเปิด Radio Tower ก็เหมือนเป็นการเปิด map เสานี่มันทุรกันดารไปไหน อย่ามองลงไป ไม่มอง ไม่มอง แม่ บันได SMG มึงมีกระสุน SMG แต่ไม่มีปืน SMG นะ กราฟิกสวยงาม นี่ปรับไม่สุดนะ คอมไม่ไหว เจอแล้ว หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มีนกบินผ่านเนี่ย เนี่ยครับ มันเป็นการเปิดแมประยะสั้นๆเนี่ย ดูรอบๆ มีอะไรอยู่ใกล้ๆบ้าง นะ ดูซิได้อะไร
I'm not getting back down that way.
เอาละ ทีนี้ก็กลับลงไปข้างล่าง ไป ว่าไงเดนิส เป็นการผจญภัยที่ดีนะ ใช่ โอเค
Good.
ดี
Show me a map.
ขอดูแผนที่หน่อย กด M นะ เห็นไหม
You see, everything you need to know has been revealed by the radio.
ทุกอย่างจะมองเห็นได้ด้วยการเปิด Radio Tower
The island calls
ร้านขายของ การผจญภัย
like you, Jason. The shopkeepers are from the
เกาะ ต้องการ ร้องเรียกนายเจ สัน
They will use the radio tower to do business
และมันชอบนาย
and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things.
บอ
Look at the map.
บอ
Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fear
หมูป่าเนี่ย บอ
man nature. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
Animal Skin
Animal skins and leather will help you to carry many weapons.
เหมือนกับ เอาหนังสัตว์มาทำที่คราฟของนะครับประมาณนั้น
To create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
ไป
Go. Return to me once you have mastered.
กลับมาหาฉันเมื่อนายทำอะไรเสร็จแล้ว
What does that mean? What am I supposed to do?
Listen to your instincts.
โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันครับ